สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับวันนี้มาดู 10 ประเภทนักขายนะที่ยังไงก็ล้มเหลวแน่ๆนะครับไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นอย่างที่ผมกำลังกล่าวนะครับแล้วก็เป็นการเช็คตัวเองด้วยว่าเราตกอยู่ใน 10 ประเภทนี้หรือเปล่านะมาดูประเภทแรกกันเลยนะครับล้มเหลวแน่นอน 100% ก็คือนักขายจอมตื้อนะครับจอมตื้อเนี่ยสำหรับผมจะให้นิยามว่านักขายประเภทนี้จะชอบยัดเยียดนะครับจะชอบยัดเยียดสินค้าบริการแล้วก็พยายามกดดันทุกรูปแบบนะผมอยากจะให้ดูบรรยากาศการขายแบบตื้อๆมากอะถ้าเทียบที่ผมเจอแล้วก็ประสบการณ์ไม่ค่อยดีจริงๆครับแล้วก็รู้สึกแบบไม่โอเคเลยก็จะเป็นธุรกิจเสริมความงามในห้างสรรพสินค้านะครับต้องบอกว่ากลยุทธ์เนี่ย คนที่เฉยๆหรือว่าคนที่ไม่ได้แบบทำหน้าหรือว่าเรื่องของผิวพรรณอะไรอยู่แล้วอะจะรู้สึกกดดันแล้วก็รู้สึกถอนตัวลำบากผมกล้าพูดเลยนะครับว่าทุกวันนี้ผมจะเจอเซลล์คนเดิมเนี่ยทุกอาทิตย์นะที่ห้างเดิมที่ผมชอบไป ก็คือเจอหน้าแล้วคือแบบตอนที่เขาตื้อผมอะเขาพูดดีนะครับแต่พอเขารู้ว่าเขาอะตื้อผมไม่ได้แล้วอะแล้วผมก็ไม่อยากมองหน้าเขาอะเชื่อไหมบางทีแบบบังเอิญเจอในห้องน้ำอะ ทำอย่างกับคนไม่รู้จักเลยนะครับมันก็คือชัดว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์อะหรือว่าธุรกิจที่เป็นในเชิงการบริจาคเงินนะครับที่แบบให้เราอาจจะมีหลุมพรางอาจจะมีกลยุทธ์นะบางทีแบบให้เราทำแบบสอบถามให้เราแบบตอบอะไรบางอย่างหน่อยอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอไปนั่งตอบนั่งบอกแล้วอ่ะก็เชิญเข้าเรื่องให้เราบริจาคเงินน่ะซึ่งแบบจะต้องขอบัตรเครดิตจะต้องแบบขอรูดขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกตรงว่ามันไม่โอเคเลยนะครับแล้วก็ดูรบกวนแล้วก็น่ารำคาญจริงๆนะเจอหลายๆคนนะผมเชื่อว่าเจอเซลล์ประเภทเนี้ยก็มักจะหนีหรือถอยห่างกันอยู่แล้วนะครับประเภทนี้บอกเลยว่าขายยากครับแล้วก็เลือดสาดจริงๆครับใครที่ขายในฐานะที่เป็นเซลล์นักตื้อได้อะเก่งนะเพราะว่ามันจะต้องแบบใช้ความตื้อกับลูกค้าเนี่ยแล้วก็ต้องทนกับการโดนปฏิเสธนะครับเพราะงั้นประเภทที่1เนี่ยในการขายอย่างเช่นถ้าเป็น B2B Enterprise เนี่ยคือทำไม่ได้แน่นอนนะครับโอกาสล้มเหลวเนี่ยแทบจะ 100% ครับ อย่างที่2ครับก็นักขายจอมโกหกตอแหลพูดไม่จริงนะครับพูดอะไรไม่ตรงพูดอะไรไม่หมด จอมกั๊กแล้วกันพูดไม่หมดอย่างเงี้ยอันไหนทำไม่ได้ก็อาจจะปกปิดไปก่อนแล้วก็บอกว่าทำได้นะครับพูดเกินจริงให้ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสินค้าบริการเนี่ยคนประเภทนี้เชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วนะครับลูกค้าจับได้เสียความน่าเชื่อถือนะคนประเภทนี้ถ้าจะขายจะขายได้ทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้ารู้แล้วอ่ะก็จะขายไม่ได้อีกต่อไปนะครับนักขายจอมโกหกเนี่ยถือว่าล้มเหลวมากที่สุดอันดับ2เลยก็ว่าได้ครับประเภทที่3ครับก็คือนักขายที่ขี้เกียจนะครับเซลล์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ถ้าใครสำเร็จหรือเป็นแค่เซลล์กระจอกเซลล์ธรรมดาธรรมดานะมันต่างกันที่ความขยันครับเซลล์บางคนเนี่ยยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆเนาะ อาจจะว่าเป็น Key Account แล้วอาจจะมีตัวเลขไหลมาเทมาอยู่เรื่อยๆเริ่มขี้เกียจเริ่มไม่ทำงานเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเช่นลูกค้าเปลี่ยนเจ้าไปซื้อเจ้าอื่นหรือว่าตัวของคู่แข่งเข้ามาแทงข้างหลังเนี้ยแล้วคุณก็เสียลูกค้าไปอ่ะเซลล์พวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผิดกับเซลล์ที่จอมขยันเนี่ยหาลูกค้าใหม่สม่ำเสมอแล้วก็เข้าเยี่ยมลูกค้าสม่ำเสมอทำงานมีวินัยอ่ะบอกเลยว่าเซลล์ขี้เกียจเนี่ยก็ อย่าชะล่าใจนะครับพวกขี้เกียจเนี่ยล้มเหลวอยู่แล้วนะครับไม่มีทางเป็นเจ้าของธุรกิจได้อยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับก็จะเป็นแค่เซลล์ไปตลอดนะครับแล้วก็พวกนี้ขี้เกียจยังไม่พอนะอย่างเช่นเปิดการขายอ่ะต่อให้ปิดการขายยังไม่ได้เนี่ยนะพวกนี้ไม่ตามงานด้วยพวกนี้จะขี้เกียจตามงานพวกนี้ไม่ follow ลูกค้าทั้งที่ลูกค้าพร้อมจะซื้ออยู่แล้วอ่ะเพียงแค่คุณ follow up เพียงแค่คุณติดตามเรื่อยๆอ่ะแต่อันเนี้ยคือไม่ได้สนใจครับก็เลยแบบกลายเป็นเสียโอกาสไปครับนักขายจอมขี้เกียจก็เป็นโอกาสที่ล้มเหลวแน่ๆนะครับถ้าเกิดคุณอยู่เป็นคนขี้เกียจนะอันดับที่4ก็คือนักขายจอมพูดมากนะครับพวกนี้พูดมากพูดแต่เรื่องตัวเองพูดแต่เรื่องความเจ๋งของสินค้าตัวเองสนใจแต่เรื่องตัวเองนะครับชอบหลับหูหลับตานำเสนอเนี่ยไม่อยากปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยมาแทรกได้ด้วยซ้ำนะครับสรุปคือลูกค้าเบื่อครับเบื่อแล้วก็ไม่สนใจครับไม่อยากที่จะมานั่งฟังคุณขายของอีกต่อไปแล้วนะครับอย่างที่5ครับก็คือนักขายที่มีทักษะการฟังที่แย่ครับก็จะอยู่ในหมวดเดียวกับพวกพูดมากนี่แหละครับคนพูดมากอาจจะมีทักษะการฟังที่ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วครับพอฟังไม่ดีเนี่ยเพราะว่ามัวแต่พูดเนาะ มันจะมักจะเกิดปัญหาใหญ่ก็คือว่าไม่เข้าใจโจทย์ลูกค้าอย่างแท้จริงไม่เข้าใจความต้องการลูกค้าที่แท้จริงมันทำให้เวลาฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเวลา present solution อะไรก็ตามมันไม่ตอบโจทย์นะครับก็เลยอดที่จะได้ดีลไปนะครับอย่างที่6ครับก็คือนักขายที่รู้ไม่จริงนะครับอันนี้บอกเลยว่าถ้าใครมาสายแบบการขายที่เป็นเชิง specialist หรือว่าแบบพวก technical นะ รู้ไม่จริงเนี่ยก็ต้องทำให้รู้ให้ได้นะครับต้องสาธิตต้องทดสอบต้องมีการทดสอบผ่านมาให้ได้ระดับหนึ่งนะที่แย่สุดๆคือหลายๆคนเนี่ย ที่เป็นนักขายรู้ไม่จริงอ่ะ ดันรู้น้อยกว่าลูกค้าเนี่ยแหละนะครับลูกค้าเนี่ยไปกลายเป็นว่าลูกค้าไปศึกษาไปแบบสนใจกับสิ่งที่เราขายอ่ะอย่างเช่นแบบพวกสาย IT อย่างเงี้ยลูกค้าบางคนเนี่ยโอ้โหมือถือแกดเจิตนะครับหรือว่าสายรถยนต์เนี่ยนะครับรู้ดีกว่าเซลล์ด้วยซ้ำ กลายเป็นว่าเซลล์ก็ไม่น่าเชื่อถือเห็นไหมเพราะฉะนั้นเซลล์ที่รู้ไม่จริงเนี่ยอันตรายมากนะครับความน่าเชื่อถือจะหายไปอย่างมหาศาลเลยนะครับอย่างที่7ครับ พวกนักขายขี้ลืมนะครับขี้หลงขี้ลืมไม่ติดตามผลนะทำงานชุ่ยนะพวกนี้ก็คือลืมไปหมดเรื่องสัญญารับปากอ่ะที่ผมบอกว่าอะไรคือขี้ลืมคือไปรับปากลูกค้าแล้วไม่ได้จดบันทึกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่ใจ แล้วตัวเองลืมไปแล้วครับกลายเป็นว่าลูกค้าเขาจำได้ครับว่าคุณพูดอะไรไปบ้างนะครับผลก็คืออย่างที่บอกอ่ะก็ไม่น่าเชื่อถือครับไม่ประทับใจไม่กลับมาซื้อซ้ำครับยิ่งคุณพูดไปเรื่อยเรื่องส่วนลดเรื่องของแถมอะไรเงี้ยลูกค้าก็ไม่อยากที่จะมาคุยธุรกิจกับคุณอีกต่อไปแล้วนะครับอย่างที่8ครับก็คือนักขายจอมท้อแท้จอมโทษนู่นโทษนี่โทษเศรษฐกิจโทษลูกค้าโทษคู่แข่งโทษหัวหน้าโทษเพื่อนร่วมงานไอ้พวกเนี้ยบอกเลยว่าอยู่ที่ไหนแม่งก็ล้มเหลวไม่ต้องเป็นเซลล์ด้วยซ้ำนะครับทำอาชีพอะไรก็ล้มเหลวส่วนใหญ่นักขายที่มันเป็นพวกจอมท้อแท้จอมโทษคนอื่นเนี่ย มักจะแบบเห็นแต่คนอื่นดีไปหมดอ่ะบริษัทเราไม่ดีบริษัทเราขายแพงไปบริษัทเรามีนวัตกรรมสู้คู่แข่งไม่ได้ไอ้ห่าพวกนี้แม่งข้ออ้างเยอะผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพอเจอนะไอ้เพื่อนร่วมงานประเภทเนี้ยเซลล์พวกนี้ไม่มีทางสำเร็จได้นะครับแล้วพวกนี้ไปทำภารกิจอะไรที่มันยากหรือแบบไปรับเผือกร้อนอะไรที่ไหนพวกนี้ก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีแต่เรื่องโทษอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยทำให้ไม่รู้จักหาโอกาสในการปิดการขายที่แท้จริงนะครับพวกนี้ก็ถ้าให้เลือกมาเป็นเซลล์ในทีมได้ผมไม่เลือกเด็ดขาดนะครับพวกแบบโทษคนนู้นคนนี้พวกแบบโทษโชคชะตาฟ้าดินเนี่ยไม่รู้จักเป็นจอมต่อสู้หรือว่านักขายที่เป็นสาย fighter นะครับอย่างที่9ครับก็คือนักขายที่แม่งเอาแต่ได้ครับอันนี้ดูง่ายเอาแต่ได้ก็คืออะไรที่เป็นผลประโยชน์อะเอาหรือทำหรือขยันนะครับอันไหนมีค่าคอมกูทำอันไหนมีค่า incentive ทำแต่ถ้าอันไหนที่แบบไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้ตังค์มากมายแม่งไม่ทำนะครับเน้นปิดการขายเอาไว้ง่ายๆแล้วก็หลังขายไม่สนใจที่พวกนี้เอาแต่ได้ก็คือแบบให้มันได้ค่าคอมแล้วก็ลูกค้าช่างแม่งมันนะครับผลก็คือไม่ได้ดูแลลูกค้าในระยะยาวครับไม่ได้สนใจแผนการซื้อซ้ำหรือขายเพิ่มเนี่ยพวกนี้ก็คือไม่โอเคเลยนะครับสุดท้ายอย่างที่10ครับคือนักขายที่ขาดการพัฒนาตัวเองนะครับพวกนี้ก็คือแบบไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาทักษะใหม่ๆอาศัยแต่วิธีการเดิมๆนะครับวันนี้เป็นยุค AI แล้วนะครับนักขายควรจะมีการใช้ AI ในการแบบถามตอบกับลูกค้าได้ด้วยซ้ำหรือว่าแม้แต่ LinkedIn เนี่ยผมว่านักขายที่ยังนั่งฟังอยู่เนี่ยผมพูดมา10 ปีที่แล้วนะ LinkedIn เนี่ย วันนี้นักขายหลายคนบริษัทดังด้วยมันยังไม่มีเลย LinkedIn มันยังไม่รู้เลยว่ามันไป add ลูกค้าได้มันทักลูกค้าได้บางบริษัทยังเชื่อว่า LinkedIn แม่งไม่ได้ผลนะครับโซเชียลมีเดียไม่ได้ผลต้องไปเจอหน้าอย่างเดียวต้องทักอย่างเดียวมันไม่จริงครับไม่จริงเสนอไปครับทุกวันนี้แม่งจีบหญิงหรือจีบดาราผ่าน IG มันก็จีบได้จีบผ่านโซเชียลจีบได้นะครับมันทำให้คุณไม่พัฒนาตัวเองแล้วก็ไม่สามารถแข่งขันกับคนอื่นได้นะครับก็10อย่างครับสำหรับนักขายที่ล้มเหลวแน่นอนนะครับหวังว่าจะไม่ใช่คุณนะครับที่มาฟังคลิปนี้นะแล้วก็ถ้าเจอแล้วเนี่ยพยายามปรับปรุงด้วยนะว่าตัวเราเป็นอย่างนี้ไหมนะครับพบกับคอนเทนต์คุณได้แหละเซลล์ลานได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ